สัมผัสสยอง สวัสดีแฟนๆชาวสัมผัสสยองทุกคนครับ เราชื่อขวัญจิตเป็นหญิงสาวชาวบ้านธรรมดาฐานะยากจนพ่อเสียไปตั้งแต่เราเด็กๆตอนนี้แม่ของเราไม่สบายป่วยจนต้องนอนติดเตียงอยู่บ้านตลอด เราก็ทำงานรับจ้างไปวันๆหวังแค่พอได้ซื้อข้าวกับยารักษาแม่ไปวันต่อวัน จนวันหนึ่ง เราเจอกับคุณหญิงเยือนที่ตลาด เธอเป็นหญิงแก่ที่แต่งตัวดีผิวขาวสะอาดเดินพูดจานิ่มนวล เธอบอกว่า มาทำงานกับฉันไหมไปอยู่เรือนคุณหลวงเงินดีกินอยู่พร้อม แม่เองจะได้ไม่ลำบาก ตอนนั้นเราไม่ลังเลเลยเพราะไม่มีทางอื่นแล้วจริงๆเราตามคุณหญิงเยือนไปที่เรือนเป็นเรือนไทยโบราณหลังใหญ่อยู่ในสวน ไม้สักทั้งหลัง ดูเงียบจนน่าขนลุก ตอนที่ก้าวขาเข้าไปใต้ถุนเรือนเรารู้สึกหนาววาบขึ้นมาทันทีโดยไม่มีสาเหตุ คุณหลวงประสิทธิ์เป็นลูกชายของคุณหญิงเยือน เขาเป็นผู้ชายวัยกลางคนหน้าตาดีแต่ชอบดื่มเหล้าหนักทุกเย็น กลางวันยังยิ้มแย้มแต่กลางคืนเหมือนคนละคนเลย เราได้ยินมาว่าสาวใช้หลายคนที่อยู่ก่อนหน้าหายตัวไปเฉยๆ ส่วนคนที่ยังอยู่ก็ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น อยู่ให้เงียบกินให้อิ่มก็พอ นั่นคือกฎของเรือนนี้ เราเคยขออนุญาตกลับไปดูแม่ที่บ้านเพราะมีคนบอกว่าแม่อาการทรุด ทั้งที่บ้านของเราก็อยู่ไม่ไกลมาก คุณหญิงเยือนมองหน้าเรานิ่งๆแล้วพูดว่า กลับไปตอนตายก็พอ ไม่กี่วันถัดมามีคนมาบอกเราว่าแม่เราตายแล้ว เราช็อกน้ำตาไหลแต่ไม่มีใครให้เราออกไปแม้แต่เผาศพ เราได้แต่นั่งร้องไห้อยู่คนเดียวในห้องแคบๆข้างห้องครัว คืนนั้นเรานอนไม่หลับพลิกตัวไปมา แล้วอยู่ๆก็รู้สึกเหมือนมีคนยืนอยู่ที่ปลายเท้า พอเราเพ่งมองดูก็เห็นแม่ยืนอยู่ในความมืด แม่ผิวซีดหน้าซีดเสื้อผ้าขาดรุงริง แม่ร้องไห้หนัก ในตาท่านดูโกรธแค้น ท่านยืนมองเราแล้วพูดเสียงแหบพร่าเบาๆว่า มึงทิ้งกู หลังจากคืนนั้นเราฝันถึงแม่ทุกคืน ฝันว่าแม่ยืนอยู่ตรงมุมห้องใต้แสงเทียนริบหรี่ แม่ไม่พูดอะไรแค่ยืนนิ่งตาแดงเหมือนคนเสียใจและโกรธแค้น ตอนกลางวันเราพยายามทำตัวปกติแต่พอพระอาทิตย์ตกดิน ความเงียบของเรือนนี้มันเริ่มไม่ปกติ เสียงฝีเท้าได้ยินชัดจากในห้องทั้งที่มีแค่เรา เสียงน้ำหยดตรงโอ่งทั้งที่โอ่งว่างเปล่า เสียงคนไอเบาๆจากมุมครัวทั้งที่เรายืนอยู่ตรงนั้นคนเดียว คนอื่นๆก็เริ่มมองเราด้วยสายตาแปลกๆเราได้ยินเสียงสาวใช้คนอื่นซุบซิบนินทาเรา
เมื่อคืนเห็นขวัญจิตมันเดินลงไปที่ท่าน้ำ ใช่ข้าก็เห็น มันเดินเหมือนคนละเมอเลย
เราไม่รู้เรื่องเลยแต่ในฝันเราเห็นแม่ยืนอยู่ที่ท่าน้ำ แม่ยืนหันหลังให้แม่น้ำใส่เสื้อเก่าๆพอเราเดินเข้าไปใกล้แม่ก็พูดว่า
แม่อยู่คนเดียว หนาวเหลือเกิน ลูกไม่คิดจะกลับมาหาแม่เลยเหรอ
ตอนนั้นเราเดินเข้าไปไกลเพื่อจะกอดแม่ ข้างล่างคือน้ำดำสนิท เรากำลังจะก้าวลงไปแต่เราก็สะดุ้งตื่นเสียก่อน เหงื่อเย็นเต็มแผ่นหลังหายใจไม่ทันมือสั่นไปหมด รุ่งเช้าเราพบรอยเท้าเปียกน้ำจากบันไดหน้าห้องเข้ามาถึงในห้องนอน รอยเท้าหยุดตรงข้างที่นอนของเรา แล้วเราก็เห็นที่ข้างหมอนมีผ้าขาวเก่าๆผืนเล็กๆที่เราไม่แน่ใจว่าเป็นผ้าเช็ดหน้าของแม่หรือเปล่า แม่ชอบใช้ผ้าผืนนี้มาก เราเริ่มเข้าใจแล้วว่าแม่ไม่ได้มาแค่ในฝัน แต่แม่มาอยู่ตรงนี้แล้ว คืนนั้นเรานั่งพนมมือพูดในใจว่า
แม่ ถ้าแม่ได้ยิน ขวัญขอโทษ ขวัญกลับไปไม่ได้ พวกเขาไม่ให้ขวัญไป เขาขังขวัญไว้ แม่อย่าโกรธขวัญเลยนะ
บรรยากาศในตอนนั้นเย็นลงทันที แล้วเทียนก็ดับวูบทั้งที่ไม่มีลม เงาบางอย่างเคลื่อนผ่านมุมห้อง แล้วเราก็ได้ยินเสียงกระซิบข้างหู
แม่รู้แล้ว แม่ไม่โกรธเจ้าแล้ว แม่จะช่วยเจ้าเอง
หลังจากคืนนั้นเราเริ่มได้ยินเสียงแม่บ่อยขึ้น บางคืนเรายังไม่หลับก็ได้ยินเสียงแม่เดินลากเท้าในเรือน เสียงแม่ไอแห้งๆเหมือนตอนนอนป่วยอยู่ที่บ้าน แม่ยังอยู่กับเราในเรือนหลังนี้ เราอยากกลับไปที่บ้านเอาข้าวไปใส่บาตรทำบุญให้แม่ได้ไปสบาย วันนั้นเรากลั้นใจขอคุณหญิงเยื้อนอีกครั้ง
ขอฉันกลับบ้านแค่วันเดียวได้ไหมเจ้าคะ ฉันจะไปทำบุญให้แม่เจ้าค่ะ
คุณหญิงแค่เหลือบตามองแล้วพูดเสียงเรียบ
จะกลับทำไม ในเมื่อแม่เองก็ตายไปแล้ว กลับไปก็ไม่มีประโยชน์
ตอนนั้นเรานิ่งไม่ตอบอะไร หัวใจมันแน่น คำว่าแม่จะช่วยลูกเองดังก้องอยู่ในหัว เรารู้แล้วว่าจะอยู่แบบนี้ต่อไปไม่ได้อีก คืนนั้นเราเดินผ่านหน้าห้องคุณหลวงได้ยินเสียงเขาละเมอ เขาพูดชื่อเราสลับคำด่าคำหยาบคาย เสียงเหมือนคนขวัญเสีย เราคิดว่าเขาแค่ฝันร้าย แต่รุ่งเช้าเขากลับถามคนในเรือนว่า เมื่อคืนมีใครเข้ามาในห้องข้าหรือเปล่า เขาบอกว่าเห็นผู้หญิงแก่ผมขาวยืนอยู่ปลายเตียงมองหน้าเขานิ่งๆแล้วพูดว่า
เอาลูกข้าคืนมา
หลังจากนั้นคนในเรือนก็เริ่มลือกันว่าเรือนนี้มีผี บางคนเจอเงาผู้หญิงแก่เดินสวนที่บันได แต่พอหันไปมองก็ไม่มีใคร นางจุกคนใช้เก่าลาออกไปเด้อๆไม่พูดอะไรสักคำคุณหลวงเริ่มป่วยเหงื่อแตกตัวสั่นมีผื่นขึ้นเต็มตัว หมอที่เรียกมาก็แปลกเข้ามาได้แป๊บเดียวก็รีบกลับบอกว่าจับชีพจรไม่ได้ ยิ่งคุณหญิงเยือนเห็นลูกชายทรุดลงทุกวันเธอก็ยิ่งทำตัวเย็นชาใส่เรามากขึ้น แต่เราไม่กลัวแล้ว เรารู้แล้วว่าแม่มาแก้แค้นให้เรา เราหยิบผ้าเช็ดหน้าของแม่ที่แม่ทิ้งไว้บนหมอนเอาไปวางไว้ในห้องคุณหลวง ตอนวางลงที่หัวเตียง เรากระซิบเบาๆว่า
แม่ข้าเขามาอยู่ด้วยแล้วนะ <laughs>
แล้วเราก็เดินออกจากห้องมาอย่างเงียบๆเรือนไทยทั้งหลังเงียบสนิทเหมือนอะไรบางอย่างกำลังจะเริ่มต้นขึ้น เราเริ่มคิดว่าจะแก้แค้นยังไงให้มันเจ็บที่สุด ไม่ใช่แค่ให้มันตาย แต่มันต้องถูกต้องตายอย่างทรมาน และไม่ใช่แค่คุณหลวงแต่รวมถึงคุณหญิงเยือนด้วย เราค่อยๆเปลี่ยนตัวเองทีละนิดจากคนที่เงียบขรึมเป็นคนอ่อนหวานขึ้น เราทำกับข้าวเก่งขึ้นดูแลเรือนได้ดีขึ้นยิ้มแย้มกับทุกคน คุณหลวงเริ่มมองเราแปลกไปจากเดิม ไม่ใช่แค่มองแต่เริ่มเรียกใช้ให้ขึ้นเรือนบ่อยขึ้น วันไหนเราหายไปเขาก็จะถามหาทันที คุณหญิงเยือนดูพอใจเหมือนกับวางหมากได้ถูกต้อง
นางขวัญจิตเอ๋ยถ้าเจ้าว่าง่ายนะหญิงจะได้ดีแน่นอน
คุณหญิงพูดน้ำเสียงเหมือนเอ็นดู แต่เรารู้แววตาเธอไม่เคยเอ็นดูใครจริงๆหรอก เธอแค่เลี้ยงเราไว้เป็นเหยื่อให้ลูกชายของเธอเหมือนที่เคยทำกับคนอื่น เราจำได้ แม่เคยทิ้งสมุดเล่มหนึ่งไว้ให้เราตอนยังเด็ก เป็นสมุดจดสูตรยาทั้งยาสมุนไพรทั้งของขลังรวมถึงยาเสน่ห์ที่ใช้หัวใจสัตว์กับน้ำตาหญิงพรหมจรรย์ เรารวบรวมของต่างๆใช้เวลาเกือบเดือนกว่าจะได้ครบ มีบางคืนเราไปยืนคนเดียวที่ชายทุ่งจุดธูปเรียกชื่อแม่ให้แม่มาอยู่เป็นพยาน ก่อนจะลงมือทำยาเสน่ห์เราไปดักนกไว้ตั้งแต่บ่าย มันเป็นนกกระจิบตัวเล็กๆที่มักบินมาเกาะตรงรั้วเรือน เราจับมันบีบ ตอนมันดิ้นอยู่ในมือหัวใจเราเต้นแรงกว่ามันอีก มือเราสั่นตอนที่บดหัวใจนกกับรากไม้เข้าด้วยกัน คืนนั้นเราทำอาหารให้คุณหลวงเองข้าวต้มปลากับน้ำพริกปลา เราหยอดยาลงไปอย่างจงใจ คุณหลวงกินไปคำแรกก็มองหน้าเรานานมาก จากนั้นเขาก็ยิ้มแล้วสั่งให้เราอยู่เป็นเพื่อนเขาทั้งคืน ตั้งแต่นั้นมาเขาก็แทบไม่ยอมให้เราห่าง ขยับตัวไปไหนก็เรียกหา บางวันนั่งกินข้าวยังต้องให้นั่งข้างๆเขาเรียกเราไปนอนที่ห้องนอนของเขาบ่อยขึ้นแต่เราก็ยังทำหน้านิ่งพูดน้อยลงยิ้มบางๆทุกอย่างเป็นไปตามที่เราต้องการ คุณหญิงเยื้อนยิ้มให้เราแต่รอยยิ้มนั้นเริ่มแฝงความระแวง เรามองย้อนกลับไปแล้วพูดเพียงคำเดียวว่า
ขอบคุณเจ้าค่ะคุณหญิงที่พาฉันมาอยู่ที่นี่
หลังจากคุณหลวงหลงเราหัวปักหัวปั๊ม ชีวิตในเรือนก็เหมือนจะสงบขึ้น แต่สงบแค่เปลือกนอกข้างในมันกำลังเน่าเหม็นเหมือนเนื้อสัตว์ที่มีพิษอยู่ข้างใน หลายครั้งเรานั่งมองเขากินข้าวที่เราทำ กับข้าวเดิมๆที่ใส่ทีละนิดทีละน้อย ข้ารู้สึกมึนหัวบ่อยๆพักนี้ คุณหลวงพูดพลางเอามือกุมขมับ เรายิ้มบางๆแล้วตอบว่า
พักผ่อนน้อยเจ้าค่ะ เมื่อคืนท่านก็แทบไม่ได้นอน
เขาหัวเราะหึ่ๆคว้าแขนเราไว้แน่น อย่าไปไหนนะอยู่กับข้า เราพยักหน้าแต่ในใจเรากลับพูดอีกอย่าง
กูไม่ไปหรอก กูจะอยู่ดูตอนมึงทรมานจนขาดใจตาย
เวลาผ่านไป ร่างของคุณหลวงเริ่มซูบผอม จากคนเคยรูปร่างดีกลับผ่ายผอมในเวลาแค่ไม่กี่เดือน หน้าเริ่มซีดปากแตกผิวแห้งเหี่ยวเหมือนคนโดนของ ตอนนั้นเหมือนเขาเริ่มรู้ตัว เขามองเราเสียงหายใจของเขาขาดเป็นช่วงๆเขาพยายามคว้าเสื้อเราไว้แต่แรงไม่มี ดวงตาที่เคยจ้องยังหื่นกระหาย ตอนนี้เหลือเพียงความหวาดกลัวเหมือนคนที่เห็นยมพบาลตรงหน้า เรามองหน้าเขานิ่งๆยิ้มบางๆแล้วพูดในใจว่า
อีกนิดเดียวนะแม่ รอหน่อย
คุณหญิงเยือนเริ่มสงสัยแต่ก็ไม่กล้าพูดตรงๆทุกครั้งที่เธอเหลือบมามองเราก็ยิ้มให้เฉยๆจนคืนหนึ่งคุณหลวงเดินโซซัดโซเซออกมาจากห้องล้มลงตรงกลางเรือน พอสาวใช้คนหนึ่งเห็นก็รีบวิ่งไปเรียกคนอื่นๆขวัญจิตเจ้าทำอะไรข้า ข้าหนาวจังเลย เขาคว้าคอเสื้อเหมือนหายใจไม่ออก เราเดินเข้าไปช้าๆคุกเข่าลงข้างตัวเขา ใบหน้าเขาซีดดวงตาขาวขุ่น เราเคยเห็นกับตาตอนคุณหลวงเมาเวียงขันน้ำใส่สาวใช้แล้วตบจนเลือดออกปาก ทุกคนในเรือนกลัวเขาเหมือนกลัวผี แต่ตอนนี้มือที่เคยตบคนใช้ไม่เลือกกำลังสั่นอยู่ตรงหน้าเรา ช่วยช่วยข้าด้วย เขากระซิบแผ่วเบา เราโน้มหน้าเข้าไปไกลแล้วพูดเบาๆข้างหูว่า
ตอนที่แม่ของข้านอนหายใจรวยรินอยู่ที่บ้าน ข้าต้องคุกเข่าขอร้องท่านทั้งคืน ขอเพียงแค่วันเดียวจะกลับไปดูหน้าแม่ แต่ท่านหัวเราะแล้วบอกว่า ตายก็ช่างมัน คนใช้มีไว้ทำงาน ไม่ใช่ให้ไปดูคนตาย ตอนนี้ท่านรู้สึกยังไงบ้างล่ะคุณหลวง
เขาเบิกตากว้างน้ำตาไหลทั้งสองข้าง ข้าขอโทษ แต่ไม่มีคำขอโทษใดจะลบสิ่งที่เขาทำได้ เราเอื้อมมือไปลูบผมเขาเบาๆ
แม่ข้ากำลังรอท่านอยู่
จังหวะนั้นก็มีลมเย็นวูบหนึ่งพัดผ่าน มีเสียงผู้หญิงแก่กระซิบแผ่วๆข้าอยู่ตรงนี้ไอ้หลวง คุณหลวงประสิทธิ์สิ้นใจตรงนั้นเลย สิ้นใจต่อหน้าเหล่าคนใช้และแม่ของเขาที่เพิ่งจะมาถึง ลมหายใจสุดท้ายหลุดออกจากปากเขาช้าๆร่างเขาชักกระตุกเบาๆก่อนจะแน่นิ่งไป ส่วนเรายังคุกเข่าอยู่ข้างๆใบหน้าเรียบเฉยไม่มีน้ำตามีแต่ความสะใจ คุณหญิงเยื้อนมองอยู่ห่างๆเธอกำลังช็อกกับเรื่องที่เกิดขึ้น สีหน้าเธอซีดขาวเหมือนกับรู้ว่าลำดับต่อไปอาจจะเป็นเธอ หลังจากคุณหลวงสิ้นใจไป ความเงียบในเรือนหลังนี้ก็เหมือนจะล้นออกมาจากทุกซอกทุกมุม ศพเขานอนอยู่ตรงลานแต่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ คนใช้ต่างก็เงียบกริบไม่กล้าแม้แต่จะมองหน้าเรา แม้แต่คุณหญิงเยือนก็เหมือนจะรู้ว่าทุกอย่างจบแล้ว
แกทำอะไรลูกข้านางขวัญจิต
เสียงแหลมของเธอกรีดลั่น เราแค่หันไปมองช้าๆ
ข้าไม่ได้ทำอะไรเลย ทุกอย่างมันย้อนกลับมาหาเขาเอง
คุณหญิงเยือนพุ่งเข้ามาจะตบหน้าเราแต่กลับโดนแรงบางอย่างผลักจนล้มตึง เสียงร้องของเธอที่กระแทกพื้นดังลั่น แล้วเสียงฝีเท้าของใครบางคนก็ดังขึ้นจากบันไดเรือนไม้ มีเสียงไม้ลั่นเอียดทุกอย่างก้าว เราเงยหน้ามองก็เห็นแม่เรายืนอยู่ตรงนั้น ร่างของแม่ซีดขาวผมยาวปลกหน้า คุณหญิงเยือนที่เห็นแม่เราก็ร้องลั่นหน้าถอดสีวิ่งหนีล้มลุกคลุกคลาน แล้วประตูเรือนก็ปิดเอง ปัง เปลวไฟเริ่มลุกจากใต้ถุน ไม่มีใครรู้ว่าไฟมาจากไหน แล้วก็มีเสียงของวิญญาณหลายตนกรีดร้องไปทั่วเรือน เรานั่งลงเงียบๆมองเปลวไฟที่ไล่ขึ้นมาตามเสาไม้ เสียงข้าวของแตกเสียงกรีดร้องของคุณหญิงเยือน และเสียงแม่ที่กระซิบกับเราว่า
มันถึงเวลาแล้วขวัญจิต กลับบ้านเถอะลูก
เรายิ้มแล้วเปิดประตูเดินออกมาจากเรือนไม่มีใครกล้าขวาง คนใช้ทุกคนต่างพากันวิ่งลงจากเรือนตามมา แต่คุณหญิงเยื้อนออกมาไม่ได้เพราะมีเปลวไฟขวางอยู่ จากนั้นประตูก็ปิดเองอีก เรือนหลังงามกำลังกลายเป็นเถ้าถ่านอยู่เบื้องหลังเรา รุ่งเช้าพอตำรวจมาก็เจอแค่โครงไม้ไหม้ดำกับซากที่ไหม้เกรียมอยู่ในกองเพลิง พวกคนใช้ไม่มีใครกล้าเล่าความจริง ทุกคนพูดเหมือนกันว่าคุณหลวงเมาแล้วอาละวาดทำลายข้าวของจนเทียนที่จุดไว้ล้มลง แล้วไฟก็ลุกไหม้เร็วมากจนดับไม่ทัน ทำให้คุณหลวงกับคุณหญิงเยือนโดนไฟคลอกตาย เพราะตอนนั้นที่บนเรือนมีแค่สองคนแม่ลูก ส่วนพวกคนใช้ก็นอนที่เรือนของตนและหลับกันหมดแล้ว ไม่มีใครพูดถึงเสียงกรีดร้องหรือเงาผู้หญิงแก่บนบันไดเลย เรือนเพลิงนี้กลายเป็นพื้นที่ร้างไม่มีใครกล้าเข้าใกล้อีก ในบางคืนหากเดินผ่านตรงนั้น ก็จะได้ยินเสียงลมหายใจและเสียงกรีดร้องของใครบางคนที่ยังไม่หลุดพ้นจากไฟแค้น ภายหลังเรือนนี้ถูกเรียกว่าเรือนแรมกรรม ซึ่งหมายถึงเรือนพักของวิญญาณผู้ที่ยังไม่หลุดพ้นจากเวรกรรม หลังจากฟังเรื่องนี้จบแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับสมาชิกใหม่ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe เพื่อติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราก่อนใครด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า
สัมผัสสยอง